สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังดราม่าไซไฟระทึกขวัญเรื่อง Ares นักสู้ปฏิวัติยานรก หนังเมื่อปี 2016 ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับ ในปี 2027 กฎหมายการคุ้มกันร่างกายของมนุษย์ได้ถูกยกเลิก ส่งผลให้ประชาชนขายร่างกายของตัวเองได้อย่างอิสระตามที่ต้องการ ณ ปี 2035 เมืองปารีส ประเทศฝรั่งเศส แอลิสได้อธิบายว่า ในตอนนี้ประเทศมีอัตราการว่างงานสูงถึง 15 ล้านคน และผู้คนอีกจำนวนมากก็เป็นคนไร้บ้าน รัฐล้มละลาย บริษัทใหญ่ปลดหนี้ให้รัฐ ทำให้บริษัทใหญ่มีอำนาจมากขึ้น ส่งผลให้มีการทดลองตัวยาใหม่ๆ แม้ว่าจะมีผลกระทบถึงตาย แต่บริษัทก็บีบให้รัฐออกกฎหมายเอื้อประโยชน์ให้ ดังนั้นจึงเกิดการประท้วงขึ้นทุกหย่อมหญ้า หลายๆ คนหมดหวังและใช้ชีวิตไปวันๆ ยกเว้นเขา เพราะเขามีอาชีพสร้างความบันเทิงอันดับหนึ่งของโลก นั่นก็คือเป็นนักสู้บนสังเวียน ซึ่งปราศจากกฎกติกาใดๆทั้งสิ้น โดยกีฬานี้มีบริษัทยายักษ์ใหญ่ต่างๆ เป็นผู้ให้การสนับสนุน เพราะบริษัทต่างๆ เหล่านั้นจะโฆษณายาโดปชนิดพิเศษที่พวกมันเป็นผู้คิดค้นขึ้น ดังนั้นถ้านักสู้คนไหนเก่ง เพราะยาของบริษัทนั้น ก็จะทำให้บริษัทนั้นๆ ร่ำรวยมหาศาลนั่นเอง ส่วนเขานั้นเมื่อ 10 ปีก่อน เขาเป็นนักสู้อยู่ในระดับท็อปของโลก แต่จากการใช้ยาอย่างยาวนานและต่อเนื่อง ก็ทำให้สมองของเขาขาดเลือด ปัจจุบันเขาจึงตกมาอยู่อันดับล่างๆแล้ว หลังจากจบแมตช์ของวันนี้ด้วยความพ่ายแพ้ หมอก็เข้ามาถามแอลิสในสภาพสะบักสะบอมว่าจำชื่อตัวเองได้ไหม เขาเลยตอบว่าไปตายซะ หมอเลยเตือนว่าถ้ายังคงแพ้ต่อไปเรื่อยๆ อาจจะทำให้เขาตายได้ เมื่อลุกไหวเขาก็ไปรับเงินค่าขึ้นชกที่ค่าย ซึ่งก็พบว่ามันน้อยมาก เจ้าของค่ายเลยบอกว่า เป็นเพราะเขาอยู่ได้ถึงแค่ยกสองก่อนเลยได้เงินเพียงเท่านี้ สักพักเขาก็พบว่ามีตำรวจหญิงเข้ามาที่ค่าย เพื่อคัดเลือกคนไปเป็นการ์ดกันกลุ่มผู้ประท้วงให้กับบริษัทยายักษ์ใหญ่ชื่อว่าโดนิเวีย ระหว่างทำหน้าที่การ์ดแอลิสก็พบว่าหลานสาวของเขาได้มาประท้วงและถูกจับตัวไป ดังนั้นพอจบงานเขาจึงต้องไปประกันตัวเธอออกมา จากนั้นก็พาเธอไปส่งให้แม่ หรือก็คือน้องสาวของเขา ซึ่งดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของเขากับน้องจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะน้องทำงานให้กับบอริส หัวหน้ากลุ่มปฏิวัติ ส่วนแอลิสทำงานเพื่อเงิน แต่แอลิสก็ไม่สนใจ และบอกให้น้องสาวเลิกทำเรื่องแบบนี้ได้แล้ว เพราะอุดมการณ์และเสรีภาพมันกินไม่ได้ ทว่าเธอก็ไม่สนใจและยืนยันว่าจะยังคงทำหน้าที่นี้ต่อไป ทำให้เขาเซ็งมากเลยเดินออกมาทันที ก่อนกลับที่พักเขาก็ไปหาตำรวจหญิงและขอบคุณเธอที่ช่วยหลานของเขาครับด้านอันนาเลขาบริษัทโดนิเวียวันนี้เธอมารายงานผลการทดลองยาตัวใหม่ที่เพิ่งคิดค้นขึ้นทำให้หลายคนกังวลเรื่องเงินทุนที่รัฐบาลกำลังจะตัดงบถ้ายาตัวนี้ยังไม่สำเร็จเพราะตอนนี้จากผลการทดลองยังไม่มีใครรอดตายจากยาตัวนี้ได้เลยเธอจึงพูดแทรกขึ้นมาว่ามีอยู่หนึ่งคนที่น่าจะเข้ากับยาตัวนี้ได้ แล้วภาพก็ตัดมาที่แอนนาเธอมาหาแอลิสที่ค่ายมวยจากนั้นเจ้าของค่ายก็หว่านล้อมเขาว่ายาตัวนี้จะทำให้เขากลับมารุ่งโรจน์อีกครั้งทำให้เขาสงสัยมากว่าทำไมไม่เอาไปให้คนอื่นทำไมต้องเป็นเขาอันนาเลยบอกว่าเพราะยาตัวนี้มันใช้ไม่ได้ผลกับทุกคนเธอได้นำยาตัวนี้ไปทดสอบกับเลือดของเขาและมันก็เข้ากันได้แต่แอลิสก็ยังคงสงสัยอยู่ดังนั้นเขาจึงปฏิเสธไป วันรุ่งขึ้นขณะเขากำลังลงลิฟต์ก็มีเจ้าหน้าที่สองนายมาแจ้งให้เขารู้ว่าน้องสาวของเขาถูกจับในข้อหาครอบครองอาวุธปืนซึ่งในปัจจุบันมันเป็นข้อหาที่ร้ายแรงมากและเมื่อได้คุยกับเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนเจ้าหน้าที่ก็บอกโทษของการครอบครองปืนให้เขาฟังทำให้เขาอึ้งไปเขาที่อยากช่วยน้องสาวมากเลยบอกกับเจ้าหน้าที่ไปว่าปืนเป็นของเขาเองแต่เจ้าหน้าที่ก็รู้ดีว่าเขาโกหกเลยบอกกับเขาว่าถ้าอยากจะช่วยน้องสาวมากนักงั้นก็ให้รับลูกสาวสองคนของน้องไปดูแลแทนก็แล้วกันเมื่อพาหลานทั้งสองคนออกมาแล้วเขาก็โทรหาตำรวจหญิงทันทีเรื่องขอให้ช่วยน้องสาวเขาให้หน่อยซึ่งตำรวจหญิงก็ตอบว่าจะลองหาทางดูแต่ก็ไม่รับปากว่าจะทำได้หรือเปล่า ขณะที่แอลิสกำลังเดินออกจากสถานีตำรวจบอริสหัวหน้าของกลุ่มปฏิวัติก็เข้ามาหาเขาและเสนอทนายจะช่วยแก้ต่างคดีให้เขาเลยพาบอริสไปที่ห้องน้ำจากนั้นก็ซ้อมบอริสพร้อมกับบอกว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้เพราะเขาจะจัดการเองเวลาต่อมาแอลิสก็ไปหาน้องสาวที่คุกเธอขอบคุณเขาที่ช่วยดูแลหลานๆให้และก็บอกความจริงเรื่องที่เกิดขึ้นว่ามีคนร้ายงัดเข้ามาในบ้านแต่ไม่ได้เอาอะไรไปทิ้งแค่ปืนกระบอกหนึ่งเอาไว้ทว่าตำรวจกลับปักปำว่าเธอเป็นเจ้าของปืนเขาเลยบอกน้องไปว่าเขาจะหาทางช่วยเองและก็ให้ทำตัวสงบเสงี่ยมเข้าไว้เพราะว่าในคุกเขาไม่สามารถปกป้องเธอได้ เมื่อแอลิสกลับมาที่บ้านเขาก็พบว่าการเลี้ยงดูเด็กๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยดังนั้นก็จึงต้องฝากเพื่อนห้องฝั่งตรงข้ามที่เขาไม่ชอบขี้หน้าคอยดูแลเด็กๆให้แทนครับเวลาต่อมาแอลิสก็ไปหาตำรวจหญิงแล้วเธอก็บอกกับเขาว่าโชคดีที่เรื่องนี้ยังไปไม่ถึงชั้นอัยการดังนั้นจึงสามารถใช้เงินในการแก้ไขปัญหาได้แต่ข่าวร้ายก็คือมันต้องใช้เงินจำนวนมากราวๆ 100,000 ยูโรทำให้เขานึกถึงเงินรางวัลขึ้นชกซึ่งถ้าชนะก็จะได้ 100,000 ยูโรพอดีเธอจึงบอกต่อว่าและก็ต้องรีบหาด้วยเพราะเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว แล้วภาพก็ตัดมาที่เขากำลังคุยกับเจ้าของค่ายและอันนาอีกครั้งซึ่งพวกนั้นก็ทดสอบเลือดให้เขาดูว่ามีเฉพาะเลือดของเขาเท่านั้นที่เข้ากันกับยาได้แล้วเธอก็บอกกับเขาว่าแต่ยานี้มีฤทธิ์แค่5 นาทีหลังจากนั้นมันจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงออกมา แล้วเจ้าของค่ายก็อธิบายต่อว่าจะส่งเขาขึ้นชกในรายการยูโรเปียนแชมเปี้ยนชิพโดยถ้าผ่าน3รอบแรกไปได้ก็จะได้เงินราวๆ 120,000 ยูโรแต่แผนคือจะพนันข้างเขาเพราะเนื่องจากอันดับของเขามันต่ำมากดังนั้นจะได้เงินกลับมาเยอะแน่ๆแม้เขารู้ว่ามันเสี่ยงมากแต่ก็ตอบตกลงเพราะต้องการเงินเพื่อที่จะไปช่วยน้องสาวนั่นเอง เมื่อเขาไปหาหลานๆที่ห้องของเพื่อนก็พบว่าที่ห้องนี้มีกล้องวงจรปิดติดอยู่และจะไลฟ์สดตลอดเวลาเพื่อนที่เห็นสีหน้างงๆของเขาเลยบอกว่าก็นี่คืองานของเธอเธอเป็นศิลปินแต่งหญิงและทุกคนก็ชอบดูการใช้ชีวิตของเธอพอเขาได้ยินดังนั้นก็สั่งให้หลานๆกลับห้องไปนอนทันทีวันรุ่งขึ้นเจ้าของค่ายก็เซ็งมากที่แอลิสดันจับคู่ชกไปเจอกับปันเซเพราะเจ้าหมอนั่นมันเก่งมากๆแถมยังเป็นเต็งหนึ่งในการแข่งครั้งนี้ด้วยซึ่งเขาที่รู้ผลการจับคู่ก็รู้สึกหวั่นๆอยู่เหมือนกันแต่อันนาก็บอกว่าเขาจะชนะและจะชนะภายใน5นาทีด้วยแล้วเธอก็เดินออกไปในทันทีเมื่อกลับมาที่ห้องเขาก็บอกกับหลานคนโตว่าให้เอาเงินเก็บทั้งหมดนี่ไปพนันข้างเขาเธอจึงสงสัยว่าแต่ลุงพนันข้างตัวเองไม่ได้เขาเลยบอกว่าเขาจะให้เพื่อนพนันให้เธอเลยถามอีกว่าแล้วลุงมีเพื่อนเหรอทำให้เขาอึ้งไปสุดท้ายก็เลยไปขอร้องเพื่อนห้องฝั่งตรงข้ามเหมือนเดิมซึ่งเพื่อนก็แย้งว่าแต่นายมันห่วยมากจะชนะได้จริงๆเหรอเขาเลยบอกไปด้วยอารมณ์โมโหว่าพนันไปเหอะไม่ต้องมาออกความเห็นพอเพื่อนรับเงินมาแล้วเธอก็หันไปพูดประชดกับหลานว่าเขาจะตายใช่ไหมถ้าพูดคำว่าขอบคุณหลานเลยยิ้มออกมาพร้อมกับบอกว่าใช่ เมื่อถึงวันแข่งขันหลังจากได้รับยาแล้วเขาก็ขึ้นสังเวียนทันทีซึ่งพี่เลี้ยงก็ย้ำก่อนที่จะขึ้นชกว่านายมีเวลาแค่5นาทีเท่านั้นจำไว้ พอตัวยาออกฤทธิ์เขาก็พบว่าเขาสามารถสู้เจ้าหมอนี่ได้ดังนั้นจึงระดมหมัดเข้าใส่แต่หมอนั่นก็อึดมากจึงได้ตอบโต้เขากลับมาทำให้หมดยกที่1เขาจึงล้มเจ้าหมอนั่นยังไม่ได้เมื่อเริ่มต้นยกที่2เขาก็ต้องรีบเดินหน้าบุกพอเหลือเวลาไม่ถึง1นาทีซึ่งสุดท้ายเขาก็คว่ำมาลงได้ก่อนยาจะหมดฤทธิ์แบบเส้นยาแดงผ่าแปดพี่เลี้ยงดีใจมากจึงขึ้นไปบนเวทีเพื่อแสดงความยินดีกับเขาแต่เขาก็กระอักเลือดออกมาแล้วก็ล้มลงไปกองกับพื้นทันทีด้านผู้บริหารทุกคนดีใจที่ยาใช้ได้ผลจริงๆจึงพากันยกมือสนับสนุนให้ทำการทดลองต่อแม้ว่าจะเห็นสภาพของแอลิสที่กองกับพื้นหลังยาหมดฤทธิ์แล้วก็ตามสักพักอันนาก็มารายงานว่าแอลิสยังไม่ตายเขาเป็นคนแรกที่รอดชีวิตมาได้ส่วนหลานสาวคนโตพอเธอเห็นสภาพของลุงแล้วก็ทำให้เธอเสียใจมากครับด้านแอลิสหมอถามกับเขาว่าจำชื่อตัวเองได้ไหมเขาเลยตอบไปว่าไปตายซะหมอเลยยิ้มออกมาและบอกกับเจ้าของค่ายว่าเขาสบายดีเจ้าของค่ายเลยเข้าไปแสดงความดีใจกับเขาและก็ได้รู้ว่าเจ้าของค่ายไม่กล้าพนันข้างเขาเพราะไม่เชื่อว่าเขาจะชนะได้นั่นเองเมื่อเขาลุกขึ้นมาได้เขาก็บอกกับเจ้าของค่ายว่าเขาจะหยุดชกอันนาที่อยู่ด้วยเลยบอกข้อเสนอของรองประธานว่าอยากให้เขามาเป็นพรีเซนเตอร์ของยาตัวใหม่พร้อมกับวางเงินล่วงหน้าให้เขา ทำให้เขาถึงกับต้องคิดหนักครับ เมื่อเขากลับมาที่ห้องเพื่อนหลานๆก็ดีใจมาก ส่วนเพื่อนก็นำเงินพนันมาให้เขา แต่เขาก็บอกกับหลานว่าเขาจะลงแข่งขันต่อ หลานเลยสงสัยว่าก็ในเมื่อมีเงินช่วยแม่แล้วทำไมถึงต้องลงแข่งขันต่ออีก เขาเลยอธิบายว่าเขาได้เงินมาอีก 500,000 และถ้าชนะก็จะได้มาอีก 5 ล้าน อีกอย่างการใช้ชีวิตในช่วงเวลาแบบนี้มันต้องใช้เงินทำให้หลานไม่พอใจมาก วันต่อมาแอลิสนำเงิน 100,000 ยูโรไปให้กับตำรวจหญิง แต่เขาก็พบว่าน้องสาวของเขาได้ตายไปแล้ว เพราะไปปกป้องนักโทษใหม่ทำให้เขาทั้งโกรธแล้วก็เสียใจมาก ตำรวจหญิงเลยยื่นเงินคืนให้ แต่เขาก็บอกกับเธอว่าให้เก็บเงินไว้ ถือซะว่าเขาจ้างให้เธอไปสืบหาว่าใครเป็นคนใส่ร้ายน้องสาวของเขา หลังจากจัดงานศพเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขณะแอลิสอยู่ที่ห้อง บอริสก็ติดต่อมาหาเขา และขอร้องให้เขาร่วมมือเพื่อทำลายบริษัทโนนิเวีย โดยการเจาะข้อมูล mainframe ที่ตั้งอยู่ในบริษัทให้ที แต่เขาก็ปฏิเสธ เพราะบริษัทไม่ใช่ศัตรูของเขา ศัตรูของเขาคือคนที่โทรแจ้งความจากน้องสาวของเขาต่างหาก บอริสเลยให้ข้อมูลโทรศัพท์สาธารณะที่โทรแจ้งความเรื่องน้องสาวกับเขาไป เมื่อแอลิสไปสำรวจที่โทรศัพท์สาธารณะนั่น เขาก็พบกับเจ้าของค่ายมวยที่พักอยู่ฝั่งตรงข้ามโทรศัพท์เข้าพอดีทำให้เขาสงสัยเจ้าของค่ายมาก จากนั้นเขาก็นำหลานไปฝากไว้กับเพื่อนอีกครั้งเพื่อความปลอดภัย การแข่งขันนัดถัดมาทางผู้บริหารต่างก็กังวล เพราะคู่ต่อสู้ของเขานั้นเก่งมาก แม้อันดับจะต่ำและแข่งมาแค่ 16 แมตช์แต่ก็ทำสถิติคว่ำคู่ต่อสู้ได้เร็วที่สุด ซึ่งแอลิสที่กำลังจะลงแข่งก็ดูจะแอบหวั่นเช่นกัน จังหวะนั้นเองพี่เลี้ยงคนใหม่ที่บริษัทส่งมาก็เข้ามาหาเขา พร้อมกับแนะนำข้อมูลของยาและบอกว่าต้องเก็บตัวอย่างเลือดทั้งก่อนขึ้นชกและหลังขึ้นชก เพื่อนำกลับไปให้บริษัทด้วย เมื่อถึงเวลาการแข่งขันแอลิสก็เดินมาที่เวทีเพียงคนเดียวทำให้พี่เลี้ยงกับเจ้าของค่ายที่ดูอยู่หน้าโทรทัศน์งงมากว่าพี่เลี้ยงของบริษัทหายไปไหน พอการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นคู่ต่อสู้ก็พุ่งเข้ามากระแทกและบีบคอเขาจนสลบไปอย่างรวดเร็วทำให้แอนนากับเหล่าผู้บริหารตกใจมากส่วนพี่เลี้ยงก็หันไปถามกับเจ้าของค่ายว่าเดิมพันค้างแอลิสไปเท่าไหร่ทว่าเจ้าของค่ายก็ไม่ตอบเพราะว่ารอบนี้เขาดันเดิมพันไปหมดตัวนั่นเองส่วนแอริสหลังจากได้สติเขาก็รีบเข้าไปเก็บของทำให้เห็นว่าพี่เลี้ยงที่บริษัทส่งมานั้นถูกเขามัดมือมัดเท้าปิดปากเอาไว้ในห้องแต่งตัวครับด้านผู้บริหารพวกเขาพบว่าหุ้นของบริษัทกำลังร่วงลงไปเรื่อยๆเลยสั่งให้แอนนารีบไปหาตัวแอลิสให้เจอภายใน4 ชั่วโมงซึ่งแอนนากับลูกน้องอีก2คนก็รีบออกไปหาทันทีส่วนแอลิสเพื่อนได้มาดักรอเขาอยู่แล้วทั้งสองคนก็ออกเดินทางไปหาหลานๆระหว่างทางเขาก็ถามว่าเด็กๆเตรียมตัวพร้อมแล้วใช่ไหมซึ่งเพื่อนก็ตอบว่าใช่อีกอย่างก็ได้เงินมาเพิ่มตามแผนที่ให้พนันฝั่งตรงข้ามด้วยจากนั้นเขาก็บอกกับเพื่อนว่าให้เพื่อนเอาเงินกลับไปที่ห้องส่วนเขาจะตามไปทีหลังและถ้าเขายังไม่กลับก็ให้ไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจหญิงซึ่งพอเขาให้เบอร์โทรตำรวจหญิงกับเพื่อนไปแล้วทั้งสองคนก็แยกย้ายกันทันที ด้านแอลิสเขาไปหาเจ้าของค่าย ซึ่งเจ้าของค่ายก็โมโหเขามากที่แพ้ แต่เขาก็ไม่สนใจ แล้วก็คาดคั้นเจ้าของค่ายจนได้รู้ว่า เจ้าของค่ายเป็นคนโทรไปแจ้งตำรวจจริงๆ ดังนั้นเขาจึงฉีดยาโดบเข้าใส่เจ้าของค่าย จนเจ้าของค่ายตายทันที หลังออกมาจากห้องแอลิสก็พบว่าอันนามาดักรอเขาที่นี่ แถมยังรู้ด้วยว่าเขาฝากหลานๆไว้กับเพื่อนห้องฝั่งตรงข้ามทำให้เขางงมากว่าเธอรู้เรื่องนี้ได้ยังไงกัน เธอเลยบอกให้เขาโทรไปที่ห้องของเพื่อนทำให้เขารู้ว่า ตอนนี้หลานๆของเขาอยู่กับตำรวจหญิง เพราะตำรวจหญิงทำงานให้กับบริษัทโดนิเวีย และอันนาก็เสริมว่า เรื่องน้องสาวของเขาตำรวจหญิงก็เป็นคนคิดแผนการขึ้นมา และจริงๆแล้วหล่อนก็ชอบเขา แต่ก็ชอบเงินมากกว่าทำให้เขาโมโหมาก ด้านเพื่อน เธอโทรศัพท์ไปที่ห้องหาหลานๆซึ่งทีแรกตำรวจหญิงก็ไม่ยอมให้รับโทรศัพท์ แต่พอรู้ว่าเงินอยู่ที่เพื่อน หล่อนจึงบอกให้หลานคนโตรับสาย และบอกให้เพื่อนมาเจอที่ห้อง เมื่อหลานรับสายก็โกหกเพื่อนว่าลุงกลับมาแล้ว ลุงจะพาพวกเราทุกคนไปเลี้ยง รวมถึงเพื่อนด้วย และลุงยังบอกอีกว่า อยากจะขอบคุณเพื่อนมากๆทำให้เพื่อนดีใจมาก และจะรีบกลับไป แต่สักพักก็คิดขึ้นมาได้ว่าแอลิสไม่เคยพูดคำว่าขอบคุณเลยสักครั้ง ก็เลยไปยืมโทรศัพท์คนแถวๆนั้นมาดูไลน์ห้องของเธอ แล้วก็พบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจับหลานๆเป็นตัวประกัน เธอจึงโทรไปหาแอลิส แต่เขาก็ไม่รับสาย เลยโทรไปยังเบอร์ของตำรวจหญิงที่เขาเคยให้ไว้ เลยทำให้รู้ว่า ผู้หญิงที่กำลังจับหลานเป็นตัวประกัน ก็คือตำรวจหญิงที่หักหลังแอลิสนั่นเอง ดังนั้นเธอจึงโทรไปหาบอริสแทน ส่วนแอลิสเขาถูกอันนาพาตัวกลับมาที่บริษัท ซึ่งระหว่างทางเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องการตัวเขานัก เธอเลยบอกว่าเพราะยาตัวนี้ทางบริษัทเคยทำการทดลองกับคนมามากกว่า 30,000 คน แต่มีเขาคนเดียวเท่านั้นที่รอด ดังนั้นเขาจึงมีค่ามากนั่นเอง เมื่อมาถึงบริษัทเขาก็ถูกอันนาบังคับให้บอกความจริง เรื่องที่เขาพ่ายแพ้นัดล่าสุด เขาจึงบอกกับเหล่าผู้บริหารว่าเขาไม่ได้ฉีดยา แต่เหล่าผู้บริหารก็ยังไม่ค่อยเชื่ออยู่ดี ผู้บริหารคนหนึ่งเลยจะให้แอลิสสู้กับนักสู้ที่เก่งกาจที่สุดของบริษัท เพื่อเป็นการโชว์ให้ดูว่าถ้าฉีดยาไปแล้วจะเก่งกาจมากขนาดไหน อันนาจึงฉีดยาให้กับแอลิสทันที ด้านเพื่อนกับบอริสทั้งสองคนวางแผนกันว่าถ้าเพื่อนกดออดแล้วตำรวจหญิงออกมาเปิด บอริสก็จะยิงหล่อนทว่าพอกดออดแล้วหล่อนก็เกิดระแวงเลยให้หลานคนเล็กไปเปิดดูแทน ซึ่งระหว่างนั้นบอริสก็เล็งปืนพร้อมเอาไว้ เมื่อหลานไปดูก็เลยบอกว่าเพื่อนมาคนเดียว หล่อนจึงเดินไปที่ประตูเพื่อดูอีกครั้งว่าหลานบอกความจริงหรือเปล่า จังหวะนั้นเองบอริสก็ยิงสวนเข้าไปทันที โดยที่ทั้งสองคนรู้ความเคลื่อนไหวภายในห้องดี นั่นก็เป็นเพราะดูจากไลฟ์สดนั่นเองครับ ด้านแอลิสหลังจากได้รับยาและยาออกฤทธิ์แล้ว บอริสก็วิดีโอคอลมาที่บริษัทพร้อมกับบอกแอลิสว่าหลานๆปลอดภัยดีทำให้ที่ประชุมตกใจมาก และก็ทำหน้ากันไม่ถูก ผิดกับแอลิสที่รู้สึกโล่งใจ แล้วก็ลุกขึ้นเดินไปหาผู้บริหารคนที่คอยออกคำสั่ง จากนั้นก็โยนหมอนั่นทะลุกระจกตกลงไปจากตึก ส่วนผู้บริหารคนอื่นๆเมื่อเห็นดังนั้นก็รีบวิ่งหนีตายกันอลหม่าน เหลือเพียงแอนนากับลูกน้องอีกสองคนที่ยกปืนขึ้นมาจะจัดการเขา แต่เธอก็บอกกับลูกน้องให้ลดปืนลงเพราะต้องการจับเป็น ดังนั้นลูกน้องทั้งสองคนจึงวางปืนและพุ่งเข้าไปจัดการกับเขาทันที หลังจากการต่อสู้กันอยู่พักใหญ่ สุดท้ายแอลิสก็จัดการกับลูกน้องทั้งสองคนได้ และเหลืออันนาอยู่เพียงคนเดียว จากนั้นเขาก็โทรไปหาบอริสเพื่อถามว่าจะแฮก mainframe ได้ยังไง หลังจากแอลิสให้ความร่วมมือทำให้บอริสสามารถแฮกข้อมูลของบริษัทได้ทั้งหมด ส่วนแอนนาเธอมองดูนาฬิกาเลยรู้ว่าอีกไม่ถึงนาทียาจะหมดฤทธิ์และแอลิสก็จะสลบ เธอจึงปล่อยให้เขาได้ทำตามใจ เมื่อเขาช่วยจัดการในส่วนของบอริสได้แล้ว เขาก็โทรไปหาหลานคนโตและบอกว่า ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ บริษัทนี้ก็จะยังคงไม่เลิกยุ่งกับพวกเธอ เพราะชีวิตเขามีค่ากับบริษัทนี้มาก และก่อนจะวางสาย เขาก็ฝากเธอขอบคุณเพื่อนให้ด้วย เมื่อคุยจบแอลิสก็เดินมาหาอันนา ซึ่งเธอก็พยายามหว่านล้อมเขาว่ามันอาจจะมีหนทางอื่นอยู่ แต่เขาก็รู้ว่าเธอโกหก ดังนั้นเขาจึงยิงตัวเองตายเพื่อให้เรื่องนี้มันจบๆไป และภาพก็ตัดมาที่บอริส เขานำข้อมูลของเหล่าหนูทดลองที่ตายไปกับโครงการนี้กว่า 30,000 คน ส่งข้อมูลไปทั่วโลก ให้คนทั้งโลกได้เห็นถึงความเลวร้ายครั้งนี้ ต่อมาจึงเกิดการปฏิวัติอย่างรุนแรงขึ้นอีกครั้ง โดยมีใบหน้าของแอลิสเป็นสัญลักษณ์แห่งการปลดแอกครับ สรุปนะครับ ในโลกอนาคตปี 2035 รัฐบาลได้ยกเลิกกฎหมายคุ้มกันร่างกายทำให้หลายๆ คนขายตัวเองให้กับบริษัทยา ส่วนแอลิสพระเอกของเราที่เป็นนักสู้บนสังเวียน วันหนึ่งได้มีบริษัทยามาเสนอให้เขาทดลองยาตัวใหม่ แต่เขาก็ปฏิเสธทว่าสุดท้ายก็ต้องรับ เพื่อนำเงินไปช่วยน้องสาวที่ติดคุก โดยไม่รู้เลยว่าที่น้องติดคุกก็เป็นเพราะแผนการของบริษัทยานั่นเอง สุดท้ายเมื่อเขารู้ เขากับเพื่อนและหัวหน้าคณะปฏิวัติก็ได้ร่วมมือกันโค่นบริษัทยาลงได้ แม้ว่าเขาจะต้องเสียสละตัวของเขาเองก็ตาม แต่อย่างน้อยคนที่เหลือก็จะรอด และไม่ตกอยู่ภายใต้การหลอกลวงอีกต่อไปครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนังแอลิสใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.2 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ